สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ มีสาวๆมาจากไหนคะทำไมถึงเยอะจัง อ๋อ มาจากกรุงเทพนะคะ สวัสดีค่ะ สาวๆมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
จ้า
พอดีไปเที่ยวบึงกาฬกันแล้วก็ทางผ่านเดี๋ยวแวะไปเที่ยว
อ๋อ จ้า โอ้ยมีแต่คนแต่งตัวสวยๆมาจากกรุงเทพนะคะ
พอดีไปวัดมาวัดผาแด่นอะไรนะถ้ำผาแอ่น
จ้า จ้าถ้ำภูผาแด่น
ชื่ออะไรนะ
ถ้ำภูผาแด่น จ้า
เลยมาแวะทางนี้
จ้า
ระวังรถไปแม่ฮ่องสอน
จ้า
กินน้ำหินแม่ห้องเพลงเชียงไฮ้ว่าใดแม่ห้องกำล้อ
ก่อนนะ
จ้า
ต้องกลัวโดนเหลือง บ้านเฮากันเนี่ย
มารถเลย
ก็ ฝาก
โชคดีทุกคนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ
ดูกันอยู่เรื่อย
เลยค่ะ จ้า จ้า
ไม่ได้ถ่าย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ปลอดภัยนะเจ้า
เดินทางปลอดภัย
กันแฮมห้อง ไปแวะไหนกันแฮม ไปโรงแรมที่ไหนที่นี่ก็มีที่พักเหมือนกันเมื่อวันหลังมาพักนี้เลย
พอดีจองไว้แล้วค่ะ
นั่นเนอะ
รุ่นเราทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ไหมแล้วดูแบบน่ารัก
รุ่นเดียวกันทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะป้า70แล้ว
เออใช่ แต่ก็เหมือนรุ่นเรา
20 บาท โอ้ อีแม่จันหอมก็เป็นคนเชียงไฮ้นะเจ้า
โอ้นั่นค่ะ นี่
นั่นนะ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่บ่ได้วันนั้นซ่อนเรื่องแม่ปิ๊งล่องกับเสียงแค่โดนเหลืองอะ
สวยเหมือนกัน
จันหอมบนไว้ดีๆจังไห้บนองค์ปูองค์แม่ไว้แล้วก็เราของแม่ปิ๊งแล้วเขาขวดดนตรีว่าเอาดนตรีขวดมันเหลืองไงเจ้าจันหอมก็ล่องกับปากอะ ยังเหลืองอะเจ้าน้องจันหอมไปดูน้องจันหอมนะ
ดูแข็งแรงสวย
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันจ้ะ
แม่ดอกโต๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรแหละ
จ้าจ้า
เขาล่วงจากอะไรนะได้เตาอ่ะ
เตากับแม่
อ่ะจันหอมจันหอมช่วยถ่ายให้หน่อย
เจ้าเจ้าแม่
หน่อยเนี่ย
นั่นแม่เขาเนี่ยค่ะแม่ย่าหนิงอ่ะย่าหนิงเนี่ยจ้าย่าหนิงช่องย่าหนิงกกอกนะเจ้า จ้า น่าฮักมากเลยน้องจันหอมดีใจขนาดคนเหนือใจดีเจ้า เป็นคนมีความสุขหมดเลยงามกันหมดแหละ นั่นเนอะนะฮะ
จ้า
มากันไหมนะเจ้า มากันไหมนะเจ้า
อาแจ๋วไม่ขึ้นรถ
โชคดีนะเจ้าแม่
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่อยากห้องแต่กัวเหลือง
มันเขาแม่มันถึง จะทักทายอะไรกันเพราะมันรุ่นเดียวกันนะนะ
โชคดีนะคะ
มาได้เมื่อวานแล้ว
ปลอดภัยนะเจ้า
มาเห็นนะรุ่นเดียวกันทั้งนั้นเลย
นี่ขาย
ไกด์หน่อย60 บาท
จ้า
อ๋อของมุกดาหารว่าแม่บ้านเฮาเนี่ย
ใช่
เนี่ยเต็มหลังเลยนี่บ่าวสวยอยู่นี่
แต่ แค่พี่เขานี่70ยังหนุ่มเลย
ตัว
ยังไปเที่ยวกับเขาได้เลยยังหนุ่มเลยโอ้โห ใช่ค่ะยังแข็งแรงยังสวยอยู่เลย นี่ค่ะดูสิคะ70นะนี่
เชียงใหม่นะก็เจ้า
อ่า
จ้าจ้า
โอ้โห
อยู่แถวไหนเจ้ากรุงเทพ
จากไอ้เขตบึงกุ่ม
อ๋อแถวนี้จันหอมก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันอยู่บางพลีเจ้า อ๋อมันอ๋อค่ะ จันหอมไปไปมามาที่กรุงเทพเจ้า
โชคดีทุกคนค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
เราจะไปดู
มันคือแดดจนไหม
ถูกต้อง เราไปดูลุงเหมือนไปทางไหนเนาะโอ้ ยายมาเจือยิ้มเปื่อยเปื่อยเลยยายเจือนี่ดูสินี่ยายเจือกับลุงเหมือนดิโชคเป็นคนโชคดียายเจือไม่โชคดีลุงเหมือนโชคดี <laughs> ลุงเหมือนไปใส่เนาะ ชิโร่ชิโร่ชิโร่อ้าวนี่คนโชคดีนี่ลุงเหมือนโชคดีเวลาโชคดีปิดเงียบเลยไม่บอกลูกบอกหลานเลยโอ้ยเอ้หนิงเอ้ยหนิงว่า อันว่าไม่มีเห็นลุงวิทย์เนาะอ๋อ
ข้าแมนบ่ได้ไปข้าแมนบ่ได้ไปให้นั่น
ได้นำ
คนละได้นำหลายคนอยู่
นั่นล่ะ
ก็ละถาม
เพิ่นผัดเอ้ยไป
ใช่ที่ถามนี่เพราะว่าชื่อตัวเดียวนั่นนะ
เออเออ
ต้องถาม
เออ
บัดนี้ไปฮอดพุ่นก็เลยมันไม่ได้เพื่อถาม
ปีนี้สักเถื่อเหรอหือ
สาม
สามเถื่อแล้วเด้อมีแต่เถื่อแต่หนักหนักทั้งนั้นเลยมีแต่รอบหนักหนักเลยปีนี้สบายไปทั้งปีแล้วตาเหมือนนี่แกสบายไปทั้งปีแล้วปีนี้แกโชคดีแกเป็นคนโชคดีทั้งหมด ตลาดน้อยเลย <laughs> มีคนเดียวนี่ <laughs> ตลาดน้อยมีคนเดียวนี่เป็นคนโชคดีที่สุด เออ ใช่นี่ใครถ้าใครเห็นแกนะทุกวันแกเดินไปเดินมาหัวขาวๆอยู่แถวนี้ก็ใช่ลุงนี่แหละทุกวันแหละเดินเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้นะถ้าใครดูไลฟ์หรือดูอะไร จะเห็นแกทุกวันเลยแหละนี่ตาคนนี้แหละค่ะ แกเป็นคนดวงดีโชคดีมากมากเลย
นั่งว่าวหัวว่าวก็คือ
โอ้ยสบายแล้ว ปีนี้ทั้งปีสบายแล้ว
ไปตัดลำมันนะ ไปตัดลำมันเนี่ยเรียกกันสามมือมือนี้ไปฮอด
แกเป็นคนโชคดีมากๆเลยปีนี้3 งวดเต็มเต็ม มีแต่งวดหนักๆทั้งนั้นเลย คือคนที่ดวงดีคนที่มีโชค แกคงจะทำบุญแต่ชาติปางก่อนบุญเลยมาหนุนแก แกก็เลยมีโชคลาภ3งวดซ้อนๆ ไม่ใช่งวดละน้อยๆนะคะ งวดละมากๆเลยค่ะ งวดละเยอะนะคะ เคยแกก็บอกให้อยู่ แต่ว่า เราไม่ได้ ช่วงแกบอกให้กับเรา ไม่ได้ถูกช่วงที่ แกไม่บอก แกเลยถูก <laughs> โอ้ยถือว่าดวงเรายังไม่มี พอแกมาบอกให้ทีไหน กลับไม่ถูกพอแต่แกไม่บอกกลับถูกเหมือนว่าเรายังไม่มีดวงอย่างนั้นเลยค่ะ แสดงว่าเรายังไม่มีดวงมีโชค ไม่เป็นไรค่ะ โชคลาภเดี๋ยวก็มีเองให้แกถูกก่อนยินดีด้วยแกก่อน ให้แกมีโชค ลาภแล้วเราก็จะพึ่ง บารมีของ เพื่อนๆที่เขามีโชคมีลาภ คือบารมีของพระพุทธชินราชคงจะเปิดผ่านให้ลูกได้สักวันหนึ่งเนาะค่ะ วัวก็มีบริเวณแถวนี้ เขตพื้นที่เราแถวนี้ ยินดีด้วยกับตาเหมือนมากๆเลย งวดนี้ตาชาญคงไม่ถูก ตาเหมือนถูก ตาเหมือนกับตาชาญพอหวยแกชอบมาก ตาชาญแกชอบหวยมาก แถวตลาดน้อยไม่มีใครถูกสักคนมีแค่คนเดียวคือตาเหมือน ถูกคนเดียว เดินดูกันต่อ คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ คลิปนี้ขอพอแค่นี้นี่คือโล่งโล่ง สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคลิปนี้สวัสดีนะคะสวัสดีจ้า
คนละอย่าง อันนี้ถืออันนี้ พระเจ้าต้องอีขาว